เช้านี้เนี่ยการลงทะเบียนรับสิทธิ์ใช่ไหม
ครับ
หรือยืนยันการเข้าร่วมโครงการเนี่ย
อืม
ของ Digital Wallet 10,000 บาทตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ครับ
เซิร์ฟดูสักหน่อย
ไปดูวิดีโอไหม
เอาให้มันเห็นว่าเมื่อเช้านี้เนี่ย ที่ เราก็ได้ลองเข้าไป ยืนยันการเข้าร่วมโครงการตรงนี้เนี่ย
ครับ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ก็
ไปชมกันหน่อย
ไปดูในวิดีโอที่เมื่อเช้าเนี่ยเราให้ทีมงาน
อืม
ที่เป็นน้องที่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการเนี่ย
อืม
ได้เข้าไปลงทะเบียน ก็เพิ่งโหลดแอปทางรัฐมาหมาดๆเลยฮะ
ฮะ
ก็แต่นี่แหละครับที่เขามีเป็นแพลตฟอร์มขึ้นมาคือให้ไปกดลงทะเบียนยืนยัน รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการ
อืม
กดไปเสร็จปุ๊บคุณบุรพาสังเกตเห็นอะไรไหมฮะ
มันหมุน
ถูกต้องครับนี่แหละฮะ
ไม่ใช่ดีไซน์เขาใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่เป็น motion graphic แบบเป็นดีไซน์ของแอป
ไม่ใช่ครับ
อ๋อเหรอ
มันคือสัญลักษณ์ที่บอกว่าตอนนี้แอปมันอยู่ระหว่างการประมวลผล เพื่อจะเข้าไปหน้าถัดไป
loading
แต่แล้วสุดท้ายนี่แหละครับ ไปไม่ได้
มันไม่ไปไหนเลยใช่ไหม
ไปไม่รอด
อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น นี่คือช่วงเวลาประมาณ 9 นาฬิกาถ้าสังเกตดูนาฬิกาด้านบนเนี่ยนี่คือ
อืม
9 นาฬิกานะฮะ
อืมอืม
ผ่านการเปิดลงทะเบียน 8 นาฬิกามาสัก1ชั่วโมง
ก็ทางคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ที่จะมีการลงทะเบียนใช้สิทธิ์เข้าร่วมโครงการ Digital Wallet 10,000 บาท
อืม
จะไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนเพราะก่อนหน้านี้มีการซักซ้อมทดสอบระบบ กับสำนักงานคณะกรรมการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ
ครับ
และหน่วยงานภายในของภาครัฐเพื่อดูความเสถียรของระบบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อืม
ซึ่งยืนยันนะฮะว่าแอปพลิเคชัน หรือที่ต้องเรียกว่าซุปเปอร์แอปทางรัฐเนี่ย
ครับ
สามารถที่จะตรวจสอบข้อมูลของประชาชนได้สูงสุด
อืม
5 ล้านคนต่อวัน
โอ้
หรือแปลว่าเช้านี้มันเข้ามามากกว่า 5 ล้านคน
ก็อาจจะเป็นได้
แต่ทีนี้ด้วยความเป็นซูเปอร์แอปแล้วเอาไว้รองรับ 50 ล้านคนทำไมไม่ทำให้มันเป็น 50 ล้านคนล่ะ
อืม น่าคิดครับ
ทำไมทำแค่ 5 ล้านคนนะ
นั่นนะสิ
แล้วนะฮะซึ่งไอ error ตรงนี้เนี่ย รัฐมนตรีช่วยเผ่าภูมิท่านก็ระบุนะว่ามันไม่ใช่ระบบล่ม
ถูกต้อง
นะแต่มันเป็นแผนที่ได้ตะเตรียมไว้อยู่แล้วว่าในช่วง 19 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาเมื่อวานนี้
ครับ
นะเขาจะมีการอัปเดตเป็นเวอร์ชันระบบรอคิว
อื
นะฮะที่สามารถตรวจสอบข้อมูลกับทะเบียนบ้านได้ฉะนั้นมันคือการ
ม อืมอืมอืม
อัปเดตแอปพลิเคชันฉะนั้นเขาวางกำหนดเวลาเอาไว้อยู่แล้วว่าช่วง
ครับ อ่า
1 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม ใช่ไหมฮะเขาจะหยุดให้บริการตรงนี้
ครับ แต่เมื่อวานที่ทีมข่าวเรารายงานกัน ก็ตั้งแต่บ่ายนะคุณบุรพา ที่ประชาชนเริ่มโพสต์กันในโลกออนไลน์ ว่าเอ๊ะแอปทางรัฐเนี่ยเกิดอะไรขึ้น เข้าไปก็เข้าไม่ได้กดเข้าไปก็เด้งออก สักพักหนึ่งก็จะ มีสารจากท่านรัฐมนตรีช่วย
ครับ
บอกว่าก็ยืนยันแล้วฮะว่ามันไม่ได้ล่ม มันอยู่ระหว่างการเซตระบบใหม่เพื่อเตรียมความพร้อมในการลงทะเบียนในเช้าวันนี้
ซึ่งเอานะ ล่มไม่ล่ม แต่เช้านี้มันล่มให้เห็นละ
ใช
แต่เอากันแฟร์ๆคนที่ลงทะเบียน
่
นะฮะยืนยันการเข้าร่วมโครงการได้ก็
มีครับมี
มีจำนวนไม่น้อยด้วย
ถูกต้อง
นะฮะเมื่อสักครู่นี้เป็นแค่หนึ่งตัวอย่าง ที่ไม่สามารถเข้าได้แต่มันก็เป็นตัวอย่างของการบ่งชี้ไง
ครับ
ว่ามันล่ม
ใช่
ถูกไหม
ถูกต้อง
แต่คนเข้าได้คนลงทะเบียนได้ก็มี
ครับ
นะทีนี้เอาล่ะก็เป็นอะไรที่เข้าใจกันได้มันเป็นเรื่องใหม่ แต่ก็นิดหนึ่งตรงที่ว่ามันเป็นโครงการใหญ่
ครับ
มูลค่าถึง 500,000 ล้านบาทเนี่ย
ครับ
ในแง่ของระบบ IT ที่จะมารองรับการให้บริการตรงนี้มันก็ควรจะมีความเสถียรและมีประสิทธิภาพที่สูงกว่านี้หรือไม่
แล้วอย่าลืมว่าโครงการอะไรที่เกี่ยวข้องกับรัฐเนี่ย
ครับ
มันเป็นเหมือนชิ้นปลามัน
ชิ้นปลามันนะ
มันเป็นสิ่งที่หอมหวน
สำหรับใคร
สำหรับบรรดาที่เขาอยากจะลองวิชากัน
คุณจตุพรกำลังพูดถึงบรรดาแฮกเกอร์
ถูกต้อง
จากทั่วทุกมุมโลก
ถูกต้อง
ซึ่งเขาก็จะสแกนดูว่าเอ๊ะ ตรงไหนมันมีกิจกรรมมีความเคลื่อนไหวอะไรอย่างไรแล้วยิ่งถ้าเป็นงานรัฐขนาดใหญ่
ครับ
500,000 ล้านบาทเนี่ย โอ้โห ตีกลมๆก็โครงการประมาณสักหมื่นกว่า US
อืม
หมื่นกว่าล้านนะ
ครับครับ
ผลการศึกษาของมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ด
อืม
นะระบุว่าประเทศที่มีแฮกเกอร์สูงสุดเป็นอันดับหนึ่งของโลก
ครับ
คือรัสเซีย
อืม
รองลงมาคือยูเครน ตามมาด้วยอันดับ3คือจีน
ครับ
นอกเหนือจากนี้มีไนจีเรีย
อ่า
และโรมาเนีย
ครับ
นะเกาหลีเหนือ อังกฤษ
อืม
นะซึ่ง แน่นอนฮะว่าแฮกเกอร์เหล่านี้ มันไม่ใช่แฮกเกอร์กะโหลกกะลา
ใช่
ที่ไหนนะมันเป็น cyber criminal คืออาชญากร
โอ
ทางไซเบ้อร์ ระดับโลกต้องเรียกว่ามือพระกาฬด้วยกันทั้งสิ้น
ครับ
โครงการใหญ่ขนาดนี้แน่นอนฮะถนนของแฮกเกอร์ทุกสายกำลังพุ่งตรงมาที่ประเทศไทย
อืม
ฉะนั้น การที่แอปพลิเคชันมีปัญหาล่ม
ครับ
เอาแค่ขั้นตอนของการลงทะเบียนเนี่ย
อืม
มันก็ชักจะน่าเป็นห่วง
ครับ
ว่าเอ๊ะ พอมันไปถึงไอ้ขั้นตอนสำคัญคือต้องมีการทำธุรกรรมหรือมี transaction เกิดขึ้นจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องเงินเงินทองทองนี่ขนาดเจอโหลดหนักเข้าไป
อืม อืม ครับ
ทีละหลายล้านคนยังเอาไม่รอด
ครับ
แล้วถ้าเจอพวกบรรดาแฮกเกอร์มือพระกาฬจากรัสเซียจากยูเครน
อืม
จากโรมาเนียจากไนจีเรีย จะรับมือพวกมันไหวหรือ
นี่แหละ เพราะต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาของแอปของภาครัฐ
ครับ
ที่เจอแล้วก็กลายเป็นปัญหาลูกโซ่อยู่นะทุกวันนี้เกี่ยวกับเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์
อืม
ก่อนหน้านี้มีแอปแอปหนึ่งของหน่วยงานภาครัฐด้านสุขภาพ
ครับ
ถูกแฮ็กเหมือนกันเลยฮะ แล้วข้อมูลบัตรประชาชน 13 หลักชื่อเราเบอร์โทรเราที่อยู่เราทุกอย่างที่คุณบุรพาและผมเคยลงทะเบียนไว้ในช่วงของโควิด -19 เนี่ย
อืม
มันก็รั่วหลุดลอด ไปกระจายอยู่ในโลกออนไลน์
อืม
เอาไปขายให้กับแก๊งมิจฉาชีพ call center บ้าง เอามาเรียกค่าไถ่บรรดาหน่วยงานภาครัฐบ้าง
อืม
นี่คือสิ่งหนึ่งที่มันน่าจะเป็นบทเรียนสำคัญ ให้กับหน่วยงานภาครัฐ ที่เกี่ยวข้องกับด้านไอทีเนี่ย มันต้องวางระบบให้เข้มและข้นมากขึ้น
เวลาโจรมันจะขโมยของเนี่ย
ครับ
มันจะทุ่มเทหรือใส่ความพยายามเข้าไปขนาดไหนเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับของสิ่งนั้น
อืม
ของที่มันจะขโมยเนี่ยมันคืออะไรถูกไหม
ครับ ถูกต้อง
กรณีที่คุณจตุพรพูดถึงเนี่ยสิ่งที่โจรมันจะได้
อืม
ยังเป็นแค่ Data
ใช่
เป็นข้อมูลเป็นโปรไฟล์
เบื้องต้น
ของบุคคล
ครับ
ถูกไหมฮะข้อมูลจากบัตรประชาชน
ถูกต้อง ครับ
นะนั่นแค่ข้อมูลนะ
อืม
มันยังทุ่มสรรพกำลัง เข้ามาโจรกรรมเอาไปจนได้
ใช่
แล้ว ดิจิ t a ลวอลเล็ตเนี่ย มันเป็นเรื่องเงินเงินทองทอง
ครับ
คิดไหมว่าบรรดาแฮกเกอร์เหล่านี้มันจะยิ่ง ต้องใช้ทุกกลเม็ด
อืม
ใช้ความรู้ใช้วิชาดำของมันเนี่ย
ครับ
นะฮะอย่างเต็มที่ได้มากที่สุด
อืม
นะถนนทุกสายของแฮกเกอร์จากทั่วทุกมุมโลกกำลังมุ่งมาที่ประเทศไทย
ครับ
แต่เอาอีแค่ลงทะเบียนมันยังล่มได้ ถึงเวลาต้องทำ transaction บอกตามตรงด้วยความเคารพน่าเป็นห่วง แล้วมันก็ต้องมองข้ามช็อตไปอีกนะ วันนี้มันเป็น ระบบ payment ที่ ต้องบอกว่าไม่มีที่ไหนในโลกเคยทำมาก่อนนะ
อืม
เป็นระบบ payment แบบเปิด
จริงๆเอาจริงๆณวันนี้นะฮะณเวลานี้เนี่ยคนส่วนใหญ่ที่อยากจะเข้าร่วมโครงการหรือกำลังรอลงทะเบียนอยู่เนี่ยก็ยังไม่รู้นะครับว่าช่องทางการใช้เงิน
อืม
ช่องทางการจ่ายเงินผ่านโครงการเนี่ย ต้องทำยังไง
อืม
บรรดาผู้หลักผู้ใหญ่ก็ถามไถ่กันมาเยอะฮะว่าเอ๊ะมันจะเหมือนการใช้แอปเป่าตังหรือเปล่า
อืม
ซึ่งตรงเนี้ยผมเองก็ยังตอบไม่ได้เหมือนกัน
แต่ตามที่ ทั้งคุณจุลพันธ์ ทั้งคุณเผ่าภูมิ
ครับ
และแม้กระทั่งนายกรัฐมนตรีเคยให้สัมภาษณ์ไว้
อ่า
ก็คือมันจะเป็นระบบที่เรียกว่า Open Loop
เป็นการไปเชื่อม
ก็เอาแอปที่เป็น e-payment นะฮะ พวก wallet ต่างๆเนี่ยเข้ามา plug in เข้ามาเชื่อม
อืม อ๋อ
กับตัวของ Super App ทางรัฐ
อืม
ก็อย่างถ้าคุณจตุพรถนัดใช้อย่างเช่นเป๋าตัง
ครับ
ใช่ไหมคุณจตุพรก็เอาเป๋าตังมาเชื่อม
อ่า
กับตัวของทางรัฐ คุณจตุพรไปรับสิทธิ์จากทางรัฐ
ครับ
แล้วก็ใช้จ่ายผ่านเป๋าตัง
อืม
อย่างถ้าใครบอกถนัด Line Wallet เขาก็รับสิทธิ์จากทางรัฐ แล้วก็ไปใช้ผ่าน Line Wallet
อืม
อันนี้คือ Open Loop
ครับ
ผมไม่แน่ใจว่ามันครอบคลุมไปถึงการที่จะเอา ตัวของ Net Banking เนี่ยเข้ามาเชื่อมด้วยหรือไม่
แอปธนาคาร อ๋อ
แต่เขาบอก Open Loop ไง
อืมอืมอืม
เนี่ยไอ้คำว่า Open Loop อ่ะผมฟังดูแล้วมันขนลุกตั้งแต่แวบแรกที่ได้ยินเลยนะ
มันเหมือนใครก็ได้
ใครก็ได้
ที่จะเข้ามาปลักด้วย
แต่ไอ้ใครก็ได้ไม่ใช่สิ่งที่มันทำให้น่ากลัวนะ
อ่า
สิ่งที่มันทำให้น่ากลัวเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าถนนแฮกเกอร์ทุกสายจากทั่วทุกมุมโลกกำลังมุ่งตรงมาที่ประเทศไทย
ครับ
ฉะนั้นถ้าสมมติว่าตอนที่มีการใช้จ่ายมีการทำ transaction กันจริง ๆ แล้วเนี่ย
อืมอืม
มันล่มอีก
อ่า
อาจจะล่มด้วยตัวมันเอง
ครับ
ด้วยความซังกระบวย ของการพัฒนาไอ้ระบบอะไรตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
อันนี้หมายถึงว่ามัน error ด้วยตัวมันเองนะ
อ่า
หรือมีกรณีว่าโดนแฮ็ก
อืม
เอาละจะทางไหนก็ตามจะเจ๊งด้วยตัวมันเองหรือโดนแฮ็กเนี่ย แต่เงินมันหายไป
อืม
คำถามคือถ้าเงินมันหายไปจากระบบตรงนี้ อย่างเช่นผู้ที่ได้รับสิทธิ์มาเขาเพิ่งจะใช้ไปแค่ 2,000 หรือยังไม่ได้ใช้เลย
อืม
อ้าวอยู่ๆเงินเขาหายไป
อืม
สิทธิ์ที่เขาได้มามันหายไป
ครับ
หรือเงินที่ร้านค้าเขารับไปแล้วนะฮะจากการที่มีคนมาซื้อของแล้วมันหายไป
อ่า
คำถามเนี่ยว่าใครจะมาเป็นเจ้าภาพรับผิดชอบในส่วนนี้
อื
พอเห็นภาพไหม
มเห็นภาพเห็นภาพที่ว่า ถ้าเป็นโครงการในอดีต แล้วเงินที่ใช้จ่ายเนี่ยคือมันผ่านแอปแอปเดียว นั่นคือแอปเป๋าตังค์
สมมุติเป็นเป๋าตัง
อ่า
รอบนี้ใช้เป๋าตังในการทำดิจิทัลวอลเล็ต
ครับ
ถ้าเงินมันหายใครรับผิดชอบ
ก็ต้องเป็นคนที่ทำแอปเป๋าตังค์
ซึ่งก็คือธนาคารกรุงไทย
ใช่ครับ
แต่งานนี้ ไม่ได้ใช้แอปเป๋าตังเป็นตัวหลักไง
นี่ไง
เป๋าตังจะเป็นแค่ตัวมาเชื่อม
ครับ
True Money Wallet จะเป็นแค่ตัวมาเชื่อม
อืม
Line Wallet จะเป็นแค่ตัวมาเชื่อม
ครับ
แอปธนาคารจะเป็นแค่ตัวมาเชื่อม
อ่า
ทีนี้ถ้ามันเกิดประเด็นปัญหาสิ่งที่จะเกิดขึ้นจินตนาการออกไหมว่ามันจะออกมาในรูปไหน
มันก็ต้องถามกันหลายทอดเลยฮะว่าถ้าเกิดปัญหาขึ้นเนี่ย แล้วจะไปเอาที่ใคร
ซึ่งผมว่ามันเป็นอะไรที่หาข้อสรุปไม่ได้นะ
ครับ
เพราะเจ้าหนึ่งก็จะบอกเฮ้ยไม่ใช่ที่ข้อต่อฉัน
ไม่เกี่ยวกับฉัน
อีกเจ้าหนึ่งก็บอกเฮ้ยไม่ใช่ที่ข้อต่อฉันเหมือนกัน
อ่า
อ้าวแล้วมันไป error หรือมันไปโดนแฮ็กตรงไหน
ครับ
เอาล่ะบนสมมติฐานว่ามันจะหาข้อสรุปในเรื่องนี้ไม่ได้ว่ามันไปรั่วไหลหรือมันไปผิดพลาดนะฮะไปสะดุดติดขัดที่ข้อต่อของใคร
อืม
นะบนสมมติฐานว่าหาข้อสรุปไม่ได้นะ
อืม
ก็กลับมาที่คำถามเดิม
ครับ
ว่าแล้วใครจะเป็นผู้รับผิดชอบ
เจ้าภาพ
รัฐไหม
อ่า
ถ้ามากกว่า500,000 ล้านตรงนี้ถ้ารัฐต้องไปรับผิดชอบอีก
อืม
157ไหม
ครับ
มันทำให้รัฐเสียหายไหม
อ่า
งั้นผมไม่แน่ใจว่ารัฐจะกล้าออกตัวเป็นเจ้าภาพหรือเปล่า
อืม
ก็กระทรวง DE ไหม DGA ไหม
ครับ
กล้าเป็นเจ้าภาพหรือเปล่า
อ่า
นะแล้วผมว่าไอ้การ ที่ต้องหาวิธีทางรับมือกับไอ้ cyber criminal นะระดับโลกเหล่านี้
ครับ
ถามว่าวันนี้เราต่อกรกับมันได้หรือเปล่า
อืมพร้อมไหม
CIA ยังปวดกระบาลกับพวกนี้เลย
<laughs> แค่วันนี้เอาให้เข้าใช้งานได้ก่อนครับ
นี่ไง บอกแล้วเป็นเรื่องที่เข้าใจกันได้เพราะมันเป็นของใหม่มันผิดพลาดได้
ครับ
ใช่ไหมผิดพลาดแล้วก็ถอดบทเรียนแล้วก็ไปแก้ไขปรับปรุงพัฒนาแต่เรากำลังพูดถึงศักยภาพ
อ่า ครับ
นะศักยภาพเอาแค่เริ่มต้นลงทะเบียนนี่มีปัญหาแล้วนับภาษาอะไรจะไปรับมือกับพวกแฮกเกอร์ระดับโลก
นี่แหละครับ คำตอบ <laughs>
คือมีอ่ะมันก็ดี
อ่า
นะมันคือการอัดฉีดเงินเข้าระบบตรงนั้นไม่เถียงแต่ให้ดีกว่านี้ผมก็ยัง
ครับ
มองว่าการแจก แบบเฮลิคอปเตอร์อย่างเงี้ย
อืม
ด้วยความเคารพจริงๆนะมันอาจจะไม่ต้องทำให้มันถึง50ล้านคนไหม
อ่า
เพราะยังไงโอเคไอ้ที่คุยกันเนี่ย ไม่มีสิทธิ์ได้รับอยู่แล้ว
ครับ
แล้วไม่ว่ากันถ้าเขาจะไปกำหนดว่าโอเคต้อง ผู้ที่มีรายได้ต่ำกว่าเท่านั้นเท่านี้ต่อเดือนเท่านั้นถึงจะได้รับสิทธิ์ตรงนี้
อืม อืม
ผมว่า taxpayer นะผู้จ่ายภาษีคนอื่นเขาก็ happy
ครับ
เพราะทำไมฮะมันเป็นการลดภาระของรัฐ
อ่า
นะลดภาระของรัฐตรงนี้มันก็ลดความเสี่ยงในแง่ของหนี้สาธารณะ
ครับ
ที่มันไม่จำเป็นจะต้องเพิ่มขึ้นมากขนาดนี้
เบื้องต้นเมื่อเช้าที่ผมเข้าไปในตัวแอปทางรัฐคุณบุรพานี่ขอแชร์นิดนึง เขาไม่ได้ระบุเรื่องของเงินเดือนนะ เขาใช้ตัว ฐานภาษี ของปี 2566
ครับ
ถ้าใครฐานภาษีเงินได้บุคคลธรรมดารวมละทั้งหมดทุกรายการเนี่ยเกิน 840,000 บาท จะหมดสิทธิ์เข้าร่วมโครงการ
ครับ
นี่คือฐานที่เขาตั้งเอาไว้
อันนี้คือสำรวจจากการจ่ายภาษีถูกไหม
ถูกต้องในปี 66 ด้วย
ในปี 66 แล้วมันก็จะมีอีกเกณฑ์หนึ่ง
ครับ
มันเป็นและหรือใช่ไหม
เป็นและ
เป็นและนะ
ในเกณฑ์ของเรื่องของเงินฝาก
ไม่ใช่และหรือด้วยนะ2เกณฑ์นะ คือต้องไม่เกิน 840,000 บาท
ถูกต้อง
ต่อปี
ถูกต้อง
และต้อง
ต้องไม่มีเงินฝากเนี่ย เกินกว่า 500,000 บาท
ก็คือถ้าแม้ว่าจะมีรายได้เดือนละ 15,000 บาท
ใช่
ตามที่ยื่นแบบแสดงภาษี
ครับ
นะแต่มีเงินในบัญชีธนาคาร
เกิน 500,000
ตรงนั้นก็ไม่ได้
ไม่ได้
คือมันต้องเข้าทั้ง2เกณฑ์
ถูกต้องแล้วในตัวเงินฝากเนี่ยเขาบอกเลยนะครับว่าเป็นบัญชีประจำบัญชีออมทรัพย์กระแสรายวันใบฝากเงินอะไรต่างๆก็แล้วแต่เนี่ยรวมทั้งหมดด้วย
ครับ
ยกเว้นเรื่องของบัญชีหุ้นไม่เกี่ยวข้อง
โอเค ก็อย่างที่บอก คือหลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะทำไมมาด้อยค่ากันอย่างนี้
ครับ
ทั้งหมดนี้ ขอยืนยันว่าไม่ใช่การด้อยค่าเป็นการตั้งคำถาม
อืม
เพื่อ ให้มันมีการเตรียมความพร้อม ในการรับมือกับเรื่องที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้
ใช่
นะฮะในอนาคต
เป็นการติเพื่อก่อ
มิฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมว่าความเสี่ยงนะ
อืม
มันค่อนข้างจะสูง
ครับ
ในเรื่องนี้ ก็ มันเป็นเรื่องที่ต้องแสดงความยินดีด้วยถ้าโครงการนี้มันเดินหน้าไปได้สำเร็จรุ่ร่วง
ใช่ครับ
เพราะมันก็จะเป็นการ อัดฉีดยาแรง
อืม
นะเป็นการเริ่มต้นกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างเป็นรูปธรรมเป็นครั้งแรก
ครับ
นะก็ภาวนาเอาใจช่วยขอให้ทำให้จงได้
อืม
นะแต่แน่นอนฮะในแง่ของการป้องกันความเสี่ยงในเรื่องต่างๆเหล่านี้ก็ มันเป็นเรื่องสลักสำคัญนะฮะที่ต้องช่วยกัน เฝ้าระวัง
ใช่
ระแวดระวังซึ่งกันและกัน
เพราะเรายังเคยคุยกันเลยว่าจริงๆเนี่ยโครงการนี้เป็นโครงการที่ดี แต่วิธีการหรือช่องทางในการใช้งานเนี่ย มันอาจจะมีจุดโหว่ข้อบกพร่องอยู่หรือเปล่า เป็นไปได้ไหมที่อาจจะออกเป็นคูปอง การใช้บัตรประชาชนหรือช่องทางอื่นๆที่อาจจะปิดช่องโหว่ เหล่านี้ได้
แจกเป็นฟู้ดสแตมป์เลย
นี่ไง ซึ่งผมว่ามันก็เป็นหนึ่งทางเลือกนะที่ผู้เกี่ยวข้องอาจจะต้องมานั่งคิดกัน
ถ้าเป็น ระบบดิจิตอลเนี่ย
ครับ
หวานหมูแฮกเกอร์มันน่ะละ
อ่า <laughs> ใช่
แต่สิ่งที่ทำให้แฮกเกอร์มันปวดหัวปวดกระบาล
ครับ
และอาจจะรู้สึกเซ็งในชีวิตอย่างบอกไม่ถูก
ครับ
เพราะมันอาจจะไม่สามารถมาทำการโจรกรรมใดๆได้
อืม
ระบบอนาล็อก
ครับ
ไหนๆก็ไหนๆคือบล็อกเชนมันไม่มีอยู่แล้วไอ้เรื่องนี้
อ่าใช่
ก็แจกมันเป็น food stamp ไปเลยไหม
อ่า
แจกไปตามบ้านตามครัวเรือนต่างๆถึงเวลาจะจับจ่ายใช้สอยอะไรก็เอาคูปองนั้นไปซื้อเลย
ถูกต้อง
ไม่มีใครแฮกได้
ครับ
เหลืออย่างเดียวอย่าไปทำตกหล่นหายที่ไหน
ใช่
เหมือนกับหวย30 ล้าน
เออเพราะว่าท้ายสุดเนี่ยไอโครงการเนี่ยเงินยังไม่ออกนะ มันจะออกในรอบที่2และรอบที่3ที่เงินมันหมุนไป
ครับ
ในพวกบรรดาร้านใหญ่ๆ
กลัวมันจะหมุนไปรัสเซียหมุนไปยูเครน หมุนไปจีนหมุนไป
ครับ
<laughs> ที่ต่างๆนี่นะสิ อ่ะโอเคประมาณนี้ก็ลุ้นกันต่อนะวันนี้เดี๋ยวคงต้องก็น่าจะเป็นประเด็นข่าวทั้งวันนะฮะ
ครับ
ก็เดี๋ยวดูว่าเขาจะมีการปรับปรุงมีการปรับจูนระบบกันอย่างไรเอาใจช่วยทุกฝ่ายนะ